บอกว่าบ่ให้เพิ่นว่าเดี๋ยวหมู่บ้านเสียหายเพิ่นว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดลูกเธอถือข่มขืนเฮ็ดจังได
อ๋อ แม่นแม่น
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพิ่นก็เลยว่านี่ทองสามให้มาให้
เออ เนาะ
อันนี้ตกใจแล้วก็คิดลักษณะเหมือนหลานชายมาก
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่าเอาอาร์ตทำไมมาขโมยเงินนะก็เลยเดินด่าโจรไปถึงตรงอ่างล้างจานนะคะ
อ๋อ คิดว่าหลานชาย <coughs> ครับ
ค่ะบอกว่ามาขโมยเงินนะทำไมอะไรอย่างนี้ทำไมทำกับน้าอย่างเงี้ย ก็เบลอไปงงกับ
ใช่แต่ว่าพ่อเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้ว ก็คืออยากได้อิสระ
ครับ อืม อ๋อเหรออ่าอ่าอ่าโอ ได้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 โอเค นี้นะ แล้วก็ติดไปตามตรงนั้นแล้วก็เข้าที่ที่ อืม รู้อยู่ว่าเองต้องการอันนี้เดี๋ยวก่อน ไปไปไปกินอันนี้ไปกินอันนี้ไม่ให้ลองแล้วก็ ไปถ่ายมันก็ได้ ครับผม นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางสื่อสารมวลชน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันครั้งนี้ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านชาวช่องสนใจนะ ตำรวจห้วยทับทันทุกคนไม่ว่าจะเป็นงานปอนะครับงานสืบสวนงานสอบสวนตอนนี้เราได้มา ร่วมระดมความคิดกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็เป็นใครที่ทำนะครับ งานสอบสวนจะทำยังไงบ้าง งานสืบสวนจะต้องเดินยังไงบ้าง งานฝ่ายป้องกันปราบปรามจะต้องช่วยชาวบ้าน ให้มีความรู้สึกอบอุ่นใจยังไง ตอนนี้เราได้พูดคุยกัน แล้วก็วางแผนเตรียมงานทำงานกัน ตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับ คืนเมื่อวานและคืนเมื่อวันก่อนเราก็ลงกัน สี่ ห้า หก ทุ่มตีหนึ่ง ก็ปรากฏว่าไม่ได้เจอผู้ก่อเหตุ อันนั้นคือหลังจากเกิดเหตุนะครับ แต่หลังจากนี้ไปเราได้ภาพของคนร้าย ผู้ที่ไปก่อเหตุ มาส่วนหนึ่ง จาก จากทีมงานใช้ทีมงานกันแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้แบ่งมอบให้ทางงานสืบ แล้วก็งานปราบปราม แล้วก็งานสอบให้แบ่งจุดกันนะครับ แบ่งจุดกันเพื่อไปติดตามหา โดยเราจะเข้าไปที่ชุมชนหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนัน แล้วก็คนที่คิดว่าน่าจะพอรู้จักหน้าตาของบุคคลคนนี้ ซึ่งภาพที่ปรากฏออกมาเราก็ยังไม่ไม่ยืนยันว่าเป็นเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน่าเชื่อว่าน่าจะเป็นบุคคลคนนี้ แต่หลังจากที่เราได้รายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวใดๆ หรือสามารถกำกับควบคุมหรือจับกุมได้ ก็จะแจ้งให้ทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบ